วันนี้นะครับมาติดตามกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับข่าวอันเป็นมงคลครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมถวายผ้าไตรน้ำสงฆ์พร้อมเครื่องราชสักการะแด่พระราชวร พระราชวชิรคุณพระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระซึ่งจัดที่วัด ดอยพระเจ้าตนหลวงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อัญเชิญผ้าไตรน้ำสงฆ์พร้อมเครื่องสักการะถวายแด่พระราชวชิรคุณเนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคล หกสิบเจ็ด ปีวัดดอยพระเจ้าตนหลวงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
พระราชวชิรคุณมีนามเดิมค่ะว่านายทองแดงสุวรรณเพชรเกิดเมื่อวันที่ สี่ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่บ้านโคกศรี ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร บวชเป็นสามเณรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่วัดถ้ำพวง อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร และบวชพระเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่วัดศรีชมพู บ้านบึงโนนอก ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดยได้ศึกษาพระธรรมคำสอนเรื่อยมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดดอยพระเจ้าตนหลวง บ้านสันป่าตึง ตำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตง และได้ทำการบูรณะองค์พระเจ้าตนหลวง ต่อมาค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ให้เป็นพระราชวชิรคุณ อดุลธรรมยานนิวิทยติคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นราช ฝ่ายวิปัสสนาธุระค่ะ